นะครับก็คือความความหมายของกายา ก็คือแปลว่าแปลว่าร่างกาย body นะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อกายาที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยแนวความคิดว่าเราจะนำเสนอ ภูมิปัญญาไทยเก่าๆของเราที่ซึ่งเรา คนไทยได้รู้จักอยู่แล้ว เราจะนำเสนอผ่านต่างต่างชาติได้อย่างไร ถ้าเรานำเสนอในรูปแบบเก่าๆเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเลยที่จะสามารถที่จะปรับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง เพราะฉะนั้นจากแนวความคิดนี้ก็ดึงดึงภูมิปัญญาเอ่อของไทยจากลูกประคบไทยเนี่ยเอามาปรับ เอามาเอามาใช้ร่วมกับชีวิตชีวิตสมัยใหม่ของของคนสมัยใหม่ กับหน้าตา หรือรูปร่างหรือวิธีการใช้งานหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เหมาะสมเหมาะเหมาะกับยุคปัจจุบัน มันก็เลยถูกถูกสร้างขึ้นมาว่าโอเค ตัวนี้ก็วิธีการใช้งานจะเหมือนกับลูกประคบเพียงว่า เอ่อการใช้ความร้อนเราจะใช้ใช้จากไมโครเวฟใช้เวลาประมาณแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นสามารถใช้ใช้งานได้ โดยที่ไม่ต้องไปสปา โดยที่มีสมุนไพรต่างๆ เป็นคุณสมบัติที่ดีของไทย แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือเนื่องจากเราใช้ผลิตภัณฑ์ หรือว่าวัตถุดิบไทยๆนี่เอง จุดหนึ่งก็จะสร้างความแตกต่าง ให้ให้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากเมืองจีนก็ไม่สามารถที่จะทำเลียนแบบได้ เพราะนั้น จะเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เราสามารถที่จะตีตรา Made in Thailand ได้ โดยที่เกิดความภาคภูมิใจและลูกค้านี่อยากได้สินค้าที่มาจากเมืองไทย